เจ้าจอมมารดาโหมดในรัชกาลที่ ห้า เจ้าจอมมารดาโหมด เป็นบาทบจาริกาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นบุตรีคนที่หกของเจ้าพระยาสุรวงษ์ไวยวัฒน์ วร บุนนาค ที่เกิดแต่ท่านผู้หญิงสุรวงษ์ไวยวัฒน์ อิ่ม และยังเป็นน้องสาวร่วมบิดามารดากับเจ้าคุณพระประยุรวงศ์อีกด้วย ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้า ต่อมาท่านได้เข้าไปอยู่ในพระบรมมหาราชวัง โดยพำนักอยู่กับเจ้าคุณพระประยุรวงศ์ ผู้เป็นพี่สาว ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เป็นเจ้าจอม และได้ประสูติพระราชโอรสพระราชธิดาในพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสามพระองค์คือ พระองค์เจ้าชายอาภากรเกียรติวงศ์ พระองค์เจ้าหญิงอรอนงค์ อัคคยุพา พระองค์เจ้าชายสุริยงประพันธ์พงศ์ เจ้าจอมมารดาโหมด พำนักในพระบรมมหาราชวังมาตลอดรัชกาลที่ ห้า เมื่อสิ้นรัชกาลที่ ห้า แล้วจึงกราบบังคมทูลลาออกมาพำนักกับพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ ณ วังนางเลิ้งตลอดมา มีความสุขกับการเลี้ยงดูพระราชนัดดาในราชสกุล อาภากร และสุริยง จนกระทั่งป่วยเป็นโรคเนื้องอกทับหลอดอาหาร ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สิริอายุ เจ็ดสิบ ปี ได้รับโกศไม้สิบสองชั้นรองสองชั้น ฉัตรเบญจาหนึ่งสำรับ เป็นเกียรติยศ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นหนึ่ง ปฐมจุลจอมเกล้าฝ่ายใน เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ ห้า ชั้นสอง เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ หก ชั้นสอง